สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สิพามากินแตงโม แตงโมอยู่ข้างบ้านเขาเจ้าปลูกพูดอะ เขาเจ้าบ่ฉีดยาไปเลยเด้อพี่น้องเลย อืม อืมประมาณ อาเพิ่นปลูกพี่น้อง เอาเม็ดมันออกยายบ่มักเม็ดมันเลย หวานเจี๊ยบ อืม เม็ดมันนี่ไปหว่านออกอยู่บ่พี่น้อง หลายขนาดเม็ดมันน่ะ หลายอีหลีค่ะ ยายก็เลยว่าโอ้ บัดแนวอื่นเฮาหว่านมันคือเกิดเนาะพี่น้องบัดแตงโมเฮาหว่านมันสิเกิดอยู่บ่ฮึ พี่น้องว่าเกิดอยู่บ่คะ ไอ เฮ็ดกินบักโมก็อยากนำเถาสีทอง ยายสิหว่านในมันไปนะพี่น้องหน้าบ้าน หลังบ้านเป็นทุ่งนานี่ค่ะสวนบักโมเพิ่นอยู่ริบๆเอามาขายหน่วยละ สิบห้าบาท ซื้อเพิ่นสามหน่วย ซื้อเพิ่นสามหน่วย แถมมาอีกสามหน่วยว่ะ อืม อากาศบ่ร้อนก็แซ่บเลยพี่น้องอือแมวอยากบักโม เออ แดงจึ้งคืง
เสียแนวกินหมู
เอาอย่างเงี้ย เจ้าห้องแมวไปกินข้าวน้ำเจ้าในมันอ่อน
ไปตากแดดไว้
อืม อืม หวานหวานเนาะ
มอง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 มาพี่มาพี่
อืม อืม ไป เห็นของกินไป กินได้ของกินบ่กินข้าวแมว ในมันพี่น้องสิหว่านลงให้หน้าพี่น้อง
หน้าหน้า
หามันเป็นเนาะ
หน้า
เพราะว่ายายหว่านบวบหว่านนั้นเม็ดบักฮุงไปในหลังบ้านน่ะมีตั้งแต่ของหว่านพี่น้องบ่มีบ่มีปลูกหว่านสะไปซื่อๆ อืมอืม หวานคักพี่น้อง ยายเป็นคนที่แอนตี้บักโมเลย เพราะคนว่า บักโมเขาฉีดยาหลายยายเลยบ่อยากกิน บัดนี้อานี่เฮาอยู่ใกล้กันเนาะเฮารู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดได้ใดนะ เพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็เลยกินได้อ่า อืม คัก หวาน บ่อยากเข้า แล้วกินบักโมแทน ข้าวก็พูดแหละพี่น้องบ่ายสามเวลาเก่าอย่างสิกิน อืม ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเสียงรถหลายจ้าสวัสดีจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามอย่าร้อยด้วยจ้าสวัสดีจ้า